วันนี้อเมริกามีหนี้อยู่ สามสิบสี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญ ค่าดอกเบี้ยต่อปีที่ต้องพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเอามาจ่ายดอกเบี้ยก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญต่อปี ใช่ไหม ฉะนั้นถึงสิ้นปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนี้อเมริกาก็จะกลายเป็น สามสิบเจ็ด ล้านล้านเหรียญต่อปี ผมถามท่านผู้ชมครับ โทษนะฮะ มึงเอาเงินที่ไหนมาจ่ายดอกเบี้ย กุมก็มีทางเลือกมึงก็ต้องพิมพ์ขึ้นมาใหม่ พิมพ์ขึ้นมาใหม่ ก็คือหนี้ก่อให้เกิดขึ้นมาใหม่
พิมพ์มาใหม่ทองคำก็จะยิ่งขึ้น
ทองคำก็จะยิ่งขึ้น แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าอเมริกามันอ้างว่ามีทองคำอยู่ แปดพัน ตัน
อืมจริงๆหรือเปล่า
ผมไม่แน่ใจมันมีครบ แปดพัน ตันหรือเปล่า หลวงตารู้ได้ยังไงว่าทองมันจะขึ้น เรื่องของเรื่องเนี่ยมัน มันเป็นอะไรบางอย่างที่มันอธิบายไม่ได้ แต่ว่าท่านรู้ได้ยังไงว่าทองคำมันจะขึ้นถึงขนาดนี้ ก็คือว่าฌานของพระอรหันต์เนี่ยเห็นอนาคตล่วงหน้า แล้วก็พระอรหันต์เวลาเห็นอนาคตล่วงหน้าเนี่ยท่านจะไม่พูด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลวงตาถึงบอกว่าเอาทองคำอย่างเดียว คือท่านท่านไม่จะไม่พูดว่าในอนาคตทองคำจะต้องขึ้นอย่างนี้อย่างนี้ ถือว่าผิดผิดศีลผิด ผิดผิด เป็นการอวดอุตริ นะฮะซึ่งท่านก็ไม่ทำอยู่แล้วงานนี้ ผมก็คิดว่าถ้ามันลงอีกก็รอสักพักแล้วก็ซื้อเลย ไม่เสียหาย
แถวๆนี้ซื้อได้อย่างสี่หมื่นต้นๆสี่หมื่นร้อยกว่าบาท
สี่หมื่นต้น ถ้ามันต่ำกว่าสี่หมื่นเมื่อไหร่คุณมีเท่าไหร่คุณซื้อให้หมด
ซื้อเลย ซื้อให้หมดครับถ้าต่ำกว่าสี่หมื่น